ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 7 มกราคม 2565 นะคะ คลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมเลขฮานอยวันนี้นะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานเด้อจ้าเด้อ สำหรับฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าเนาะ มาแค่เลขเด่นแล้วจ้าเด้อ แล้วก็เลขในตารางเข้าที่ ชุดกันเนาะจ้าเนาะเข้าชุดกัน62แอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้ ไปรอบ VIP เลยเนาะจ้าเนาะไปไกลโพด มีผู้ถือบ่เนาะเมื่อวานนี้ไปไกลโพดเนาะจ้าเนาะรอบ VIP เลยคือสิตามบ่ฮอดเนาะจ้าเนาะมันไปไกลโพด ท่านใดถือก็ดีใจนำเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาด คลิปหน้า สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งครีมทาฝ้าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดสนใจจะสั่งครีมทาฝ้านะคะ โทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ทักไลน์ ID NOO1599 เนาะจ้ะเนาะสำหรับครีม จะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าสำหรับตอนกลางคืนนะคะ ชุดละ150 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยเนาะจ้า เบิ่งแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบประจำวันที่ 7 มกราคม 2565 นะคะ เลขในตารางนะคะ 891246 นะคะ เด่น 8 และรอง 9 นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นนะคะ 89 81 82 84 86 91 92 94 96 นะคะ ต่อไปจับวินชุดกันนะคะ 12 14 16 24 26 และ 46 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก่อนจะนำตัวเลขไปลงทุนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับแนวทาง เลขฮานอยนะจ๊ะเนาะรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษปกติและ VIP เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ แอดมินเห็น ท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้เลขรัฐบาลไทยเป็นหลัก หน่วย บ่ทันได้มาอยู่เด้อจ้าเด้อ งวดที่แล้วแอดมินบ่ได้มาเนาะจ้าเนาะ งวดนี้เดี๋ยวถ้าก่อนเด้อจ้าเด้อถ้ามีมา แอดมินจะนำมาฝากเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเลขสูตรนี้มันบ่แม่นของแอดมินเนาะจ้าเนาะแอดมินก็ได้มานำเพิ่นคือกันเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวรอก่อนเด้อจ้าเด้อ ถ้าได้มาแอดมินก็จะนำมาฝากเนาะจ้าเนาะสำหรับเลขฝัน แอดมินก็มื้อคืนวันที่6แอดมินก็ฝันอยู่เด้อจ้าเด้อท่านผู้ชม แอดมินก็ เสี่ยงเลข หลายเลขที่ท่านผู้ชมแต่ละมื้อแต่ว่ามื้อคืนวันที่6แอดมินบัดฝัน แอดมิน เอาเลขไปเสี่ยง อัน เลข27ท่านผู้ชมแอดมินเอาเลข27ไปเสี่ยง แอดมินบัดฝันเนาะ ฝันแบบนี้เด้อท่านผู้ชม ฝันว่าถือเลขว่าสั่น เลขออก25อันนี้คือความฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขรัฐบาลไทยเนาะอันนี้คือความฝัน บ่รู้ว่าจักสิออกบ่ออกเด้อจ้าเด้อ บัดฝันว่าเลขออก25เอาเลข27ไปเสี่ยงแต่ว่ามันออกเลข25แต่ว่าในความฝัน แอดมินบัดถือเลขเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝันบ่ยาวเด้อท่านผู้ชมฝันเท่านี้ล่ะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมินก็เสี่ยงหลายเลขอยู่แต่ว่ามัน เสี่ยงหลายเลขที่ผ่านมานั่น มันบ่ฝันนะท่านผู้ชมมันบ่ฝันมันก็บ่คืออันแอดมินเอาเลข27นี่ไปเสี่ยง เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมแอดมินเล่าให้ฟังช่วงนี้แอดมินบ่ค่อยฝันเด้อจ้ะเด้อแอดมินบ่ค่อยฝัน เดี๋ยวถ้าฝันแอดมินก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแอดมินก็ฝันตั้งแต่ครั้งนั้นล่ะที่ว่า ทะเบียนรถแท็กซี่แล้วก็มารอบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวถ้าฝันอีกจังใดแอดมินจะ นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเด้อจ้าเด้อ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเจาะเนาะจ้า แอดมินกะเน้นเจาะบ่เข้าหลายมือแล้วเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดชื่นชอบชุดใดกะหยิบจับนำไปเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ แอดมินกะจะเน้นให้6ชุดเน้นคือเก่าเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ กะมีเท่านี้เนาะจ้าเนาะพอกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ